สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่2นะครับข้อที่4ถึงข้อที่9ผมให้หัวข้อมันนี้ว่าความรอดพ้นบาปเนื่องด้วยพระคุณ ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่าแต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาเพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้นถึงแม้เราตายไปแล้วในการบาปพระองค์ก็ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ซึ่งท่านทั้งหลายรอดก็รอดโดยพระคุณและพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์และพระองค์ทรงโปรดให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระเยซูคริสต์เพื่อว่าในยุคต่อต่อไปพระองค์จะทรงสำแดงพระคุณของพระองค์อันอุดมอย่างเหลือล้นในการที่พระองค์ได้ทรงเมตตาเราในพระเยซูคริสต์ด้วยว่าซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ได้พูดถึงการรอดพ้นจากความบาปเนื่องด้วยพระคุณพระเจ้าเราได้ข้อคิดอย่างน้อย3ประการอันที่1ก็คือการรอดพ้นบาปด้วยพระคุณของพระเจ้านั้นมีรากฐานของพระคุณของพระเจ้าคือความรักจะสังเกตในตอนนี้ว่าคำว่าพระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราข้อ4ใช้ว่าแต่พระเจ้าแต่มันเป็นเรื่องผกผันใช่ไหมครับถ้าข้อที่1ถึงข้อที่3ได้พูดถึงเราทำบาปเป็นคนบาปแล้วก็ต้องโดนพระอาชญาของพระเจ้าแต่พอข้อ4บอกว่าแต่พระเจ้าชี้เราเห็นว่าโดยความรักของพระเจ้ามันเปลี่ยนแปลงจากคนหนึ่งที่เป็นคนบาปจากคนหนึ่งที่ต้องถูกรับโทษมาเป็นได้รับสิ่งที่ดี ในข้อที่5บอกว่าแม้เมื่อก่อนเราตายแล้วในการบาปซึ่งหมายถึงว่าวิญญาณของเราตายไปแล้วแน่นอนตั้งแต่เริ่มต้นมนุษย์คู่แรกทำผิดความบาปมนุษย์ถูกแยกจากพระเจ้าการตายคือการถูกแยกแต่เพราะความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ในข้อที่4บอกว่าเหตุความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์คำว่าความรักในที่นี้เนี่ยนะครับคำว่าใหญ่หลวงเนี่ยนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าเพลโตซึ่งหมายถึงเติมให้เต็มความรักของพระเจ้าเติมให้เต็มทำให้เรามีชีวิตทำให้เราได้สรรเสริญพระเจ้าประการที่2ครับเพราะพระคุณทำให้เราได้รับเกียรติรากฐานพระคุณคือความรักเพราะพระคุณทำให้เราได้รับเกียรติพระคัมภีร์ในข้อที่6บอกว่าพระองค์ได้ให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์คำว่านั่งในที่นี้เนี่ยนะครับเป็นภาพของอัศวินโต๊ะกลมนั่งร่วมกับพระเยซูคริสต์นั่งกันเป็นกลุ่มนะครับในข้อที่7ได้พูดถึงว่าในยุคต่อไปพระคัมภีร์บอกว่าเราจะได้เห็นพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นพระองค์สำแดงพระคุณกับเราในยุคต่อไปคือสวรรคสถานเราจะได้เห็นพระคุณของพระเจ้าอันมากมายดังนั้นเองสวรรคสถานไม่ใช่แค่สรรเสริญพระเจ้านะครับแต่เราจะได้มองเห็นพระคุณของคนนับล้านล้านมากมายมหาศาลไม่มีจบเลยครับเพราะพระคุณพระเจ้ามันมีมากมายจริงๆขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับสำหรับสิ่งเหล่านี้สิ่งที่3ครับข้อแม้ของพระคุณคือความเชื่อพระคัมภีร์ในข้อที่8บอกว่าเรารอดนั้นรอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อแน่นอนว่าคำว่ารอดโดยพระคุณภาษาเดิมใช้คำว่าท่านทั้งหลายถูกทำให้รอดไม่ใช่เรารอดเองแต่ถูกทำให้รอดนะฮะแต่ต้องมีข้อแม้ครับก็คือพระคุณพระเจ้าเรารอดพ้นจากความผิดความบาปโดยมีข้อแม้ว่าพระคุณของพระเจ้านั้นให้กับเรา จำไว้นะครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราก็คือความเชื่อที่จะวางใจในพระองค์เจ้ายอห์นบท3ข้อ16ที่เรารู้จักกันดี พระเจ้าทรงเมตตาเราพระเจ้ารักโลกนะฮะประทานพระบุตรองค์เดียวแต่ว่าเราต้องวางใจพระองค์ดังนั้นเองวันนี้ผมได้พูด3ประการด้วยกันครับอันที่1ครับรากฐานของพระคุณคือความรักอันที่2พระคุณทำให้เราได้รับเกียรติและประการที่3ข้อแม้ของพระคุณคือความเชื่อถ้าปราศจากความเชื่อเราไม่สามารถรับพระคุณของพระเจ้าได้อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้ารอดพ้นจากบาปเนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า ข้าแต่พระเยซูคริสต์และขอบคุณพระเจ้าที่ความรักเป็นพื้นฐานของพระคุณของพระเจ้าจริงๆให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจในความรักของพระองค์เพื่อจะพบพระคุณของพระเจ้าได้รับเกียรติโดยพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าได้ไว้วางใจในพระคุณของพระเจ้าและนับวันจึงจะเข้าใจในพระคุณของพระองค์และสรรเสริญพระองค์มากขึ้นอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจริญพรครับ